เอาละค่ะกลับมากันต่อนะคะพาไปดูอันดับหน่อยค่ะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อของวันนี้นะคะเขาก็บอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อมันก็ดีขึ้นนะคะ
อืม
อยู่ที่ 13,798 รายนะแล้วก็ตอนนี้สะสมเราเนี่ยอยู่ที่ 1,400,000 แล้วนะเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ผู้เสียชีวิตรายวันนะคะอยู่ที่144 รายนะคะขณะที่หลายคนยังจับตามองนะว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่า curve มันดีขึ้นแต่บางคนบอกว่าตัวเลขมันมาครบหรือเปล่านะคือตอนนี้ ตัวเลขของ ATK เนี่ยตอนนี้ก็ต่ำๆมาอยู่หลักร้อยเท่านั้นนะพี่ชัด
อ่า
นะคะ
อืม
หลายคนก็บอกว่ามันเป็นกราฟขาลงแล้วนะคะ
อืมครับ
ทีนี้จังหวัดที่ติดเชื้อมากที่สุดกรุงเทพยังเยอะอยู่นะคะ 2,772 รายสมุทรปราการตอนนี้ตีตื้นขึ้นมาอีกเกินพันนะ
อ๋อ
1,351 รายเช่นเดียวกับระยองแล้วก็ราชบุรีที่ตัวเลขก็ยังพุ่งสูงอยู่นะคะสปค.เขาเลยออกมาบอกว่าตอนนี้ถ้าดูจากกราฟการติดเชื้อโดยรวมของประเทศเนี่ยแม้จะเห็นภาพภูเขาสูงกำลังลดลงแต่บางพื้นที่กราฟก็ยังขึ้นอยู่นะคะขณะที่การประเมินฉากทัศน์แนวโน้มการติดเชื้อในประเทศสบค.โดยคุณหมอทวีสินบอกว่าสถานการณ์จริงยังสูงกว่าคาดการณ์จำนวนผู้ติดเชื้อที่เป็นผลมาจากมาตรการล็อกดาวน์เราต้องการให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อต่ำกว่าคาดการณ์ดังนั้นล็อกดาวน์อย่างเดียวไม่เพียงพอต้องรวมหลายมาตรการรวมกันซึ่งก็รวมไปถึงการป้องกันส่วนบุคคลแบบครอบจักรวาลด้วยนะคะทีนี้คุณหมอเขาบอกว่าตอนนี้ที่ประชุมสบคเขามีการสรุปกันว่าปัจจุบันในพื้นที่ที่ยังมีการติดเชื้อก็คืองานศพงานอีเวนต์ตลาดร้านอาหารโรงงานสถานประกอบการแคมป์ก่อสร้างแล้วบางทีก็มีการเลี้ยงสังสรรค์ที่ละเมิดกฎหมายเป็นกลุ่มเป็นก้อนซึ่งก็ต้องช่วยทุกฝ่ายต้องทำงานร่วมกันในการลดการเจอหรือการรวมตัวกันในลักษณะนี้เพื่อให้ตัวเลขมันลดลงมากกว่านี้ทีนี้ทำไมตัวเลขต้องลดลงก็เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีข้อเสนอจากทางด้านของรัฐบาลโดยรัฐมนตรีท่องเที่ยว
ครับ อ๋อฮะ
อยากเปิดประเทศค่ะพี่นะ ตามเงื่อนไขเดิมเนี่ยเขาก็มีการตั้งเป้าไว้ว่าวันที่1ตุลาคมนะจะมีการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวเพิ่มอีก5จังหวัดแบบไม่กักตัวนะพี่ชัดไม่กักตัวเลย
ครับอืม
คือมาอยู่ได้เลยลงมาที่กรุงเทพได้เลยเนี่ยนะครับตอนนี้คือ
อืม
ถ้านักท่องเที่ยวจะเข้าเมืองไทยต้องไปที่ภูเก็ตใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วไปพักที่ภูเก็ตก่อนแล้วถึงค่อยมาหาเรา
ถูกครับ
แต่ในตุลาคมที่เขาวางไว้เนี่ย1ตุลาเดิมทีเดียวจะสามารถมาที่กรุงเทพแล้วเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพ7วันไปจังหวัดอื่นในพื้นที่อื่นได้อีก7วันอย่างเงี้ยนะคะที่เขาวางเอาไว้มีอะไรบ้างที่เดิมทีเดียวต้องการจะเปิดพื้นที่ก็คือกรุงเทพมหานครในบางเขตนะ
อ่าดังบางเขตอืม
2เชียงใหม่ก็คืออำเภอแม่ริมอำเภอเมืองอำเภอแม่แตงอำเภอดอยเต่า 3 คือประจวบคีรีขันธ์หรือว่าหัวหินนะพื้นที่หัวหินนะ4 คือเพชรบุรีอำเภอชะอำก็คือบรรดาเมืองตากอากาศทั้งหลายอะนะคะ
เมืองท่องเที่ยว
5 คือชลบุรีในพื้นที่อำเภอเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงอำเภอสัตหีบใน5พื้นที่5จังหวัดที่วางไว้ว่าจะเปิดวันที่1เนี่ยคือจะต้องเป็นพื้นที่ที่รับวัคซีนของคนในพื้นที่อย่างน้อย 70% ครบเกณฑ์ในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ซึ่งเป็นเงื่อนไขหลักในการเปิดเมืองแล้วเขาก็วางเงื่อนไขว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยก็จะต้องมีการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วมีผลการตรวจหาเชื้อโควิดด้วยพิธี RT-PCR แบบเป็นลบนะขออภัย
ครับ
แล้วก็ต้องจองที่พักล่วงหน้าซึ่งต้องมีการระบุชัดเจนว่าจะมาเที่ยวที่ไหนบ้างเช่น14 วันเนี่ยอาจจะเป็น7+7 คือจังหวัดแรก7วันและอีก7วันต่อไปไปในพื้นที่อื่นตามที่กำหนดเป็นต้นและต้องมีการโหลดแอปหมอชนะซึ่งอันนี้คือที่กระทรวงการท่องเที่ยววางเอาไว้
ครับ
เห็นวันนี้ทางด้านของรัฐมนตรีท่องเที่ยวไปคุยกับกทม.
ฮะ
ล่าสุดก็มีข่าวทำนองว่าอาจจะต้องเลื่อนออกไปเป็น15 ตุลาคมเพราะเหมือนพื้นที่ยังไม่พร้อมนะคะ
ครับ
ทางด้านของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังเจอกับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองถึงความพร้อมในการรับนักท่องเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพเขาบอกว่าผู้ว่าขอให้เปิดพื้นที่ทุกเขตพร้อมกันหมดในวันที่15คือพร้อมจะเปิดทุกเขตนะกรุงเทพนะไม่รู้ผู้ว่าไปเอาความมั่นใจมาจากไหนนะ
โอ้โห
<laughs> ผมจะเปิดทุกพื้นที่
ต้องเข้าใจหน้าที่เขา
นั่นหน้าที่เขานะต้องทำให้ได้ต้องมีเงินเข้ามา
หน้าที่เขา คือผู้ว่าท่องเที่ยวเขาก็ต้องคิดเรื่องท่องเที่ยว
ต้องเที่ยว
ติดไปเนี่ยเป็นเรื่องของสาธารณสุขมึงรับผิดชอบ
อ๋อให้หมอไปจัดการเอง
หมอไปว่าเอง
<laughs> อย่างนี้เหรอฮะ
อืม
ได้เหรอ <laughs> คือผู้ว่าบอกว่า อาจจะขอให้มีการเปิดทุกเขตทั้งหมดพร้อมกันแต่ขอเป็นวันที่15 ตุลาคมเพื่อความสะดวกของนักท่องเที่ยวแล้วก็มองว่าถ้าหากเปิดเป็นเขตเฉพาะเขตเนี่ยอาจจะยากต่อการดูแลซึ่งการให้สัมภาษณ์บอกว่าคาดว่าจะสามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาทั้งหมดเนี่ยทั้งกรุงเทพเนี่ยคือกลางตุลาแม้จะช้าไป2สัปดาห์แต่เพื่อความปลอดภัยนอกจากนี้เขาบอกตอนนี้กทมเนี่ยยังรับวัคซีนไม่ครอบคลุม 70% แต่คาดว่าจะรับครบในต้นเดือนตุลาคมนี้อันนี้คือที่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดของทาง คุณพิพัฒน์นะหลังจากที่ไปคุยกับผู้ว่าแล้วแต่พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยทางฝั่งแพทย์เขาก็เบรกเอียดเลยนะเอาใส่เบรกเลยนะคะแต่ ABS เลยนะคะ
ครับ เขาว่าไงเออเหรอ ไหนผมอยากฟัง เหรอเขาว่าไง
คุณหมอประสิทธิ์ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชนะคะบอกว่าการเดินหน้าเปิดประเทศ1ตุลาเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ระบาดของโควิดเดลต้าแม้จะไม่น่ากลัวแต่ที่น่าห่วงคือสายพันธุ์ใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
นี่แหละนี่แหละ
ตอนแรกนะตอนนี้รู้สึกในต่างประเทศมีน้องมิวแล้วนะมิวอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
สายพันธุ์ใหม่นะคุณหมอบอกว่าที่น่ากลัวคือสายพันธุ์ใหม่นี่แหละ แล้วมันอาจจะมีผลกระทบต่อประสิทธิภาพวัคซีนนะ ทั้งนี้ตนเข้าใจว่าการเปิดประเทศเนี่ยเป็นการคิดเพื่อจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แต่ก็อยากให้นำบทเรียนของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาประกอบการพิจารณาด้วย เพราะแม้จะฉีดวัคซีนครบแต่ยังมีโอกาสติดเชื้อ และหากยกเลิกมาตรการกักตัวก็น่าเป็นห่วง อย่าลืมว่าการทำแซนด์บ็อกซ์คือการทำเฉพาะพื้นที่ไม่ได้ทำทั้งหมด
อืม
หากเกิดการติดเชื้อ มันจะได้ไม่เกิดเป็นผลกระทบวงกว้าง อย่างนั้นคือยังสามารถยกเลิกหรือแก้ไขได้ในทันที คุณหมอประสิทธิ์บอกว่าการเปิดประเทศไทยที่กำลังทำเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเปิดเร็วกว่าประเทศอื่น อันนี้มองในทางวิชาการ เพราะการเปิดประเทศในต่างประเทศเนี่ยหมายความว่าประเทศนั้นๆต้องฉีดวัคซีนเกิน 70% แล้ว แต่ของไทยถ้าดู overall ทั้งหมดเนี่ยการฉีดวัคซีนเข็ม1ยังอยู่แค่ 38%
อืม
มันก็เหมือนเยอะแต่ทำไมมันดูน้อยเนาะ
น้อย คุณดูดิอ่านดูฉีดเข็มเดียวเยอะแต่สองเข็มเท่าไหร่เอง
อ๋อเหรอฮะ
อืม
แล้วบางทีเขาให้ตัวเลขงงด้วยพี่เขาคิดฝั่งกระทรวงสาธารณสุขนะ
อืม
บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ของเป้าหมายเป้าหมายคือมันก็ไม่ครบทั้งหมดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ อ่าครับ
แต่การจะเกิด herd immunity ได้มันต้อง 70% ของทั้งหมดในประเทศ
คือไอ้ตรงเนี้ยการเล่นเกมตัวเลข
เออ
เพื่อที่จะทำให้รู้สึกเหมือนกับ
ฉีดได้เยอะแล้วอะไรเงี้ย
ฉันได้ผลงานเยอะแล้ว
เออ
แล้วสงสัยจะเข้าถึงเป้า
มันจะทำให้การวางแผนมันผิดพลาดไปหมดเนอะต้องระวังนะเนี่ยคุณหมอเขาออกมาเตือนนะเขาบอกว่าจะเปิดประเทศไปดูตัวเลขฉีดวัคซีนนะเธอนะ
เนี่ย ถูกครับนี่แหละ
ประเทศที่จะเปิดได้นั้นๆเนี่ยเขาต้องฉีดวัคซีน 70% ของประชากรในประเทศนะคะ
บางประเทศนะบอกแล้ววันนี้ไม่70ไม่ได้ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วด้วยนะพี่
ใช่เพราะว่าไอ้สายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันต้องมากกว่านั้นถึงบางที่ถึงจะบอก100%ยังเอาไม่อยู่เลย
ก็เหมือนจีนอ่ะจีนเขาบอกว่าของเขาเนี่ยวางไว้ที่ 70-80% เขายังต้องไปเกณฑ์เด็กมาฉีดด้วยนะเพราะเขาบอกว่าถ้าสมมติเว้นเป็นกลุ่มมันก็ไม่ครบอยู่ดีเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใช่ ใช่ แล้วก็จะเห็นอยู่อันหนึ่งจีนเนี่ยเขาเป็นระบบการเมืองแบบกึ่งเผด็จการกันชนชั้นกรรมชีพ
อืม
เขาสามารถที่จะทำอะไรได้เร็ว
สั่งได้เร็วทำอะไรได้เร็วใช่
และสั่งได้ แต่กรณีอย่างอเมริกาหรือในยุโรปเห็นไหม
ประท้วงกันน่าดู
ทำไมอ่ะมันกลับมาติดกันอุตลุดขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ที่ตายก็เพราะไม่ได้ฉีดวัคซีน
ใช่ ไอ้ตัวใช่
แต่ล่าสุดเนี่ย แพทย์ในน่าจะเป็นอเมริกาผมฟังแล้วเรียบร้อยว่าอย่างนี้ฮะ ระวังนะฉีดไป3เข็มแล้วเนี่ยปรากฏตอนนี้โควิดมาอยู่ที่ไหนแล้วไหม
อืม
อยู่ที่จมูกกับที่คอ แต่ไม่ได้ลงปอด
อ๋อเหรอ
และไอ้ตรงนี้แหละผมถึงมัน
คือฉีดแล้วป้องกันมันไม่ลงปอดเราแต่เรายังแพร่เชื้อได้เพราะยังอยู่เต็มจมูกเรา
ใช่ ใช่แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าถ้ามันอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงเราสองจุดมันถ้าร่างกายภูมิต้านทานไม่พอหรือไอ้ภูมิของวัคซีนไม่พอมันก็ลงไปได้อีก
ลงไปอีกอ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โควิดเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้คนรู้สึกกังวลเพราะว่าเรามองไม่เห็นเราไม่รู้จะทำยังไงกับมันแต่โลกในด้านโควิดเนี่ยมันก็มีการพัฒนาไป
มองไม่เห็นใช่ใช่ อืมอืม
เพราะว่ามันก็เกิดการพัฒนาไปสู่อะไร ไอ้ยาแคปซูลยาเม็ด
ยาเม็ดอืม
อันที่สองเนี่ยไฟเซอร์เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องการตลาดด้วยนะ แต่อ้างว่าจะได้ช่วยเหลือประชาชนมันก็สองส่วนอยู่ด้วยกัน
อืมอืม
คือเปิดให้เหมือนกับได้ซื้อขายกันได้
อืมอืมอืม
ก็อเมริกามองแล้วว่าไอ้อันนี้คือตัวทำเงิน
ตัวทำเงินรีบขายซะ
ใช่
เดี๋ยวรุ่นใหม่ออกมาอีก <laughs> นะคะทีนี้คุณหมอประสิทธิ์บอกว่าการเปิดเนี่ยมันควรจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้เกิน
นะครับ ครับผม
70% แต่ขณะนี้ตัวเลขที่แท้จริงของเราเนี่ยเข็มแรก 38% เท่านั้นขณะที่เข็ม2คือยังไงคะ 18% เท่านั้นค่ะหากต้องการความชัวร์ว่าจะเปิดจริงๆนะคุณต้องทำเข็มแรกให้ได้อย่างน้อย
ใช่
60% ตัวเลขจริงนะและเข็ม2เนี่ย
อืม
40-50% แต่จะเร่งฉีดตอนนี้ก็คงไม่ได้นะความจริงเนี่ยหากต้องการเปิดประเทศคุณหมอบอกรอไปอีก1เดือนจะดีไหม รัฐมนตรีบอกว่าอีก15วันนะ
อ่า
15ตุลาแต่คุณหมอบอกว่ารอหลัง1ตุลาไปอีก1เดือนดีไหมคุณหมอบอกไปเดือนพฤศจิกาเลยอะไรเงี้ยนะ
อืม
ต้องให้ทุกอย่างพร้อมจริงถึงจะทำได้
ครับ
แล้วคุณหมอก็บ่นตอนท้ายคือไม่ได้บ่นหรอกคุณหมอก็พูดแทนใจของแพทย์ทุกคนนะบอกว่าคิดดูนะว่าทำอะไรเนี่ยใครทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบด้วยถ้าเกิดเปิดเร็วเนี่ยใครจะทำอะไรต้องรับผิดชอบด้วยเพราะจากการนี้เนี่ยการทำงานของแพทย์เดี๋ยวจะต้องกลับมาเหนื่อยทั้งที่ยังไม่ได้พักกันเลย
อ่า อืม คุณเก๋คิดยังไง
น้องก็คิดว่ารัฐมนตรีท่องเที่ยวเขาก็อยากมีผลงานมั้ง
ใช่
นั่นใช่ไหมพี่
แต่สำคัญที่สุดเนี่ยผมคิดว่าต้องฝากคนไว้3กลุ่ม
<laughs> แต่ว่าอย่าลืมว่าท่องเที่ยวของเราในกรุงเทพนะโอ้โหตรงนี้ก็ตายไปเลยนะ
นี่ไง
ถนนพระอาทิตย์ด้วยถนนข้าวสารด้วย
ใช่ คือมันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมต้องเผื่อไว้ผมต้องฝากไว้ คนสำคัญที่สุดคือตัวนายก
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
อะไรก็ตามเนี่ย จะถูกหรือผิดเนี่ยมันอยู่ที่ตัวนายกต้องตัดสินใจ
ค่ะ
ถ้านายกตัดสินใจถูก มันก็ถูก
อืม
และไอ้ระหว่างโควิดกับเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
รายได้ของผู้คนมันสองอย่างนี้มันขัดแย้งกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะงั้นการตัดสินใจเนี่ยถ้าตัดสินใจถูกนายกก็ได้คะแนนไป
ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
ว่า จะเดินหน้าต่อโดยเปิดให้มันเป็นการท่องเที่ยวให้เต็มที่
อืม
ตามที่รัฐมนตรีท่องเที่ยวว่าถ้าประสบความสำเร็จก็ถือว่านายกก็ตัดสินใจถูกเพราะนายกไม่ได้หมอ
อืม ค่ะ
แต่นายกก็ต้องดูระหว่าง โควิดและรายได้ทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่ผมฝากหมอ หมอจะเป็นตัวสำคัญที่สุด
อืม
ยกเว้นไอ้พวกหมอนักการเมืองแต่หมอที่ผมอยากจะฟังคือจรรยาบรรณแพทย์ต้องดูว่าถ้าเปิดแล้วเอาอยู่ไหม
อืม เอาอยู่ไหม
ถ้าเอาไม่อยู่มันก็เหมือนกันในอเมริกาในยุโรปเห็นไหม
อืม
มันการตายการติดมันจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะตามมาก็คือว่าอะไร ก็คือว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยมัน พูดตรงๆใครเป็นนายกก็ลำบาก
อืม
เพราะไอ้ข้างหนึ่งเนี่ยก็รายได้ของประชาชนที่มันหายไป
ค่ะ
เพราะคนมันลดลงไปจริงๆอีกด้านหนึ่งเนี่ยหมอก็ต้องคุมจรรยาบรรณว่า
อืม
สุขภาพมันก็สำคัญอีก
ใช่
นะฮะ ทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าแล้วนายกจะเอายังไง ในทางเป็นจริงเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องภูเก็ต พูดถึงเรื่องสมุย มันก็ต่างกับกทมนะ
ค่ะ
เพราะนั่นมันเป็นเกาะมันอยู่ในพื้นที่ที่ควบคุมง่าย
ปิดได้ปิดได้พื้นที่ปิดอืม
ปิดได้ สกัดได้ปิดเฉพาะจุดตอนนี้จีนใช้วิธีอย่างนี้นะ
อืม อืมล็อกเป็นจุดๆอืม
พอมันระบาดตรงนี้เขาปิดเฉพาะจุดเลย นะแต่เขาทำเร็ว
เขาทำเร็ว
เขาทำเร็วเขาไม่อืดอาดยืดยาดเหมือนกับเรา
แล้วเขาตรวจเยอะด้วยพี่ เขาตรวจเยอะด้วยเขาตรวจอะ
ตรวจแล้วก็ตรวจลงตรวจทันทีเพราะเนื่องจาก
ใช่
กำลังพลเขาเยอะ
เออ
เห็นไหมเขาระดมตอนอู่ฮั่นนี่เขาโอ้โหมากัน
ก็ ดูของเราเนี่ยตรวจวันละ40,000เรายังเจอเป็นหมื่นเจอเป็นหมื่นนะ
ใช่ นั่นไงเพราะฉะนั้นผมก็ฝากเอาไว้ว่านายกต้องดูให้ครบถ้วนเรื่องนี้
อา ค่ะ
เพราะว่าคุณตัดสินใจเนี่ย ก็อยู่ที่ตัวคุณเพราะคุณได้คะแนนหรือเสียคะแนนอยู่ที่ตัวคุณ
อืมใช่
แต่สำคัญที่สุดชีวิตมนุษย์เป็นตัวสำคัญ
ค่ะ
นะส่วนเงินทองเนี่ยผมยังยืนยันว่า นายกครับประเทศนี้ไม่ใช่ถึงกับเราไม่มีเงินทอง
อืม
แต่คุณต้องเลือกที่จะช่วยใคร
อืม
แล้วช่วยจริงจังยังไง
อืม
นะครับก็ต้องฝากนายกตรงนี้
นะคะเอาละเราจะแจ้งความคืบหน้าหลายๆเรื่องเรื่องของวัคซีนตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเข้ามาพอสมควรนะ
ครับใช่
ที่คนเขาไป pre-order กับทางเอกชนไว้อะแล้วเขาบ่นกันนะพี่ว่าตกลงจะเข้ามาเมื่อไหร่เรียบร้อยแล้วค่ะแต่บริษัทโมเดอร์นานะคะโดยวัคซีนโมเดอร์นาของบริษัทซิลิกเนี่ยเขาก็ได้มีการแจ้งมาแล้วว่าแจ้งผ่านองค์การเภสัชนะ
อ๋อฮะ อืม
บอกว่าพร้อมส่งมอบล็อตแรกกลางเดือนตุลาคม คนที่ไปจ่ายตังค์ไว้แล้วตามโรงพยาบาลเอกชนต่างๆนะกลางเดือนตุลาคมล็อตแรกจะเข้ามาและจะมีการทยอยส่งสัปดาห์ละ
ใช่ใช่
300,000 กว่าโดสต่อเนื่องตลอดไตรมาส
อ่า
4 นะคะ
ครับ
คาดว่าจะสามารถจบดีลได้ไม่เกินมีนาคม 65 ฉะนั้นตอนนี้บริษัทเอกชนทั้งหลายโรงพยาบาลเอกชนทั้งหลายที่รับจองไว้เนี่ยก็มั่นใจว่าจะมีวัคซีนฉีดให้กับผู้จองแน่นอนเพราะคนเริ่มบ่นว่าอุ๊ยปกติซื้อของ pre-order ไม่เคยนานขนาดนี้แล้วนี่เป็นของอย่างแรกในชีวิตที่ pre นานมาก
<laughs>
ก็เป็นเรื่องปกติวัคซีนเนอะกว่าจะมาเนอะ
เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเป็นของหายาก
ของหายากก็เดี๋ยวจะเข้ามาประมาณกลางเดือนตุลาคมก็สอดคล้องกับที่ทางด้านของวัคซีนสำหรับเด็กไฟเซอร์นะ12
อืม
ปีขึ้นไปที่ประเทศไทยกำลังจะกระจายให้กับเยาวชนเนี่ยก็จะเริ่มวันที่
ครับ
4 ตุลาคม
ครับ
คือเริ่มปักลงแขนนะ
อืม
แต่ว่าขั้นตอนก่อนหน้านั้นก็จะมีการให้สถานศึกษาโรงเรียนรวบรวมรายชื่อทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและผู้ปกครองต้องไปแจ้งความจำนงด้วยว่าจะให้ลูกฉีดไม่ฉีดนะเพราะเป็นเรื่องความสมัครใจนะคะ
ครับ ใช่
จนกระทั่งวางแผนนู่นนี่จะเริ่มฉีดได้เนี่ย 4 ตุลาคม
ครับ
บ้านไหนที่มีน้องอายุ 12 ปีขึ้นไปก็ติดต่อกับโรงเรียน
อ่าอ่า
นะว่าโรงเรียนนั้นได้มีการ ประสานงานเรื่องนี้อย่างไรนะอันนี้คือหนึ่งแหละวัคซีนที่จะให้เด็กๆฉีดอายุ 12 ปีขึ้นไปแล้วก็ยังมีเรื่องของกรณีคนที่รับซีโนแวคไป2เข็มนะ
อืม
ก็เตรียมจะได้รับเข็มกระตุ้นในเดือนตุลาเหมือนกันฉะนั้นไตรมาส 4 ก็จะเริ่มมีวัคซีนเข้ามาฉีดเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตุลาคมจะเป็นเดือนที่ประชาชน
ครับ
จะมาฉีดวัคซีนเข็ม2กันค่อนข้างมากนะเขาก็จะทำให้ครอบคลุมที่สุดในขณะเดียวกันก็จะมีการจัดสรรส่วนหนึ่ง ให้สำหรับผู้ที่ฉีดซีโนแวคครบ2เข็มไปแล้วซึ่งจากข้อมูลเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปก็จะพบว่าข้อมูลวัคซีนซีโนแวคเมื่อฉีดไปแล้วภูมิคุ้มกันจะลดลงและเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อฉะนั้นกรมควบคุมโรคเขาก็เลยบอกว่าคนที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคครบ2เข็มจะต้องได้รับการกระตุ้นเข็มที่3ในเดือนตุลาคมนี้นะ
อืม
มันก็จะครบกับพอดีที่กลุ่มที่รับซีโนแวคไปช่วงมีนาพฤษภาเนี่ยก็จะ
เขาก็จะฉีดแอตตาให้
ครบช่วงเวลาที่กระตุ้นได้
แอตตาหรืออะไรไปกระตุ้น
เป็นแอสตราค่ะพี่นะน่าจะเป็นแอสตรานะนี่เขาไม่ได้บอกไว้
น่าจะเป็นแอตตา
หรือจะเป็นไฟเซอร์ ได้หมด
ก็ได้
พร้อมมากได้หมด
พร้อมอันอื่นก็ได้
<laughs> น้องก็รับซีโนแวคเหมือนกันเดี๋ยวไปรอรับนะคะเด็กคาดว่าก็จะสามารถ
คราวนี้คิดนิดเดียวเรื่องวัคซีนเนี่ยผมคิดว่าที่นายกแบกหนักในวันนี้เรื่องเกี่ยวกับโควิดนึงก็คือวัคซีนนั่นแหละ
ค่ะ วัคซีน
นะแล้วก็การตรวจนะ
เพราะวางแผนไม่ดี
ใช่ตอนนี้เพราะงั้นเนี่ย นายกอยู่ต่อแล้ว นะเพราะอะไรก็เพราะว่าเงิน
วัคซีน
ไม่รู้ 2,000 หรือเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ว่าเอาว่านายกอยู่ต่อแล้ว
อยู่ต่อแล้ว
เมื่ออยู่ต่อเนี่ยปัญหาอยู่อย่างเดียวเองคุณจะอยู่แบบไหน
อยู่แบบไหน
ถ้าอยู่ต่อแบบที่คุณบริหารแบบเดิมเนี่ยนะ
ค่ะ
พูดตรงๆนะนายกผมพูดตรงๆกับคุณเลยคุณเบื่อและเอื่อมคุณ เพราะการบริหารของคุณเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เรามองไม่เห็นอนาคตในหลายๆเรื่อง
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณใครจะบอกคุณหรือไม่บอกไม่รู้แต่ผมขอบอกคุณแล้วกัน
อันนี้เขามีเดี๋ยวมีข่าวมา
ว่า
ว่าเห็นท่านนายกไปจีบทีมเศรษฐกิจชุดเดิมจะกลับมาจริงหรือเปล่าคะ <laughs> อ๋อจริงป่ะ
ผมได้ข่าวมา ไม่รู้จริงหรือไม่
เพราะว่าเศรษฐกิจทีมเศรษฐกิจชุดปัจจุบันไปไม่ไหวใช่ไหม
เพราะ ว่า มันอย่างนี้
ยังไง
สิ่งที่คุณสมคิดทำผมไม่รู้จะแกจะกลับไหมนะ แต่สิ่งที่แกทำเนี่ยสร้างเอาไว้ บางอย่างเนี่ยไปแล้ว บางอย่างเนี่ยมันกำลังอยู่ในระหว่างทำแต่ ถ้า work ดีๆเพราะผมคิดเขาจะรู้นี่
ค่ะ
และจะเดินต่อยังไง
อืมอืมอืม
มันไม่ช้า
อืม
อันที่สองเนี่ย ผมฝากอย่างเดียว
อืม
คุณจะมาหรือไม่มาไม่รู้แต่ถ้าคุณมา พอเถอะ
อืม
อย่าไปช่วยแต่เจ้าสัว
อืมอืมอืม
ผมฝากเลยเพราะคุณรู้จักเจ้าสัวเยอะ
อืมอืม
เพราะงั้นคุณสมคิดคุณคิดถึงคนระดับกลางและล่าง
ค่ะ
แล้วจงสร้างนโยบายที่จริงจังสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
อืม
นั่นมันจะได้ทั้ง
SME
กับคุณประยุทธ์
อืม
นั่นจะได้ทั้งกับพี่ป้อมด้วย
อืมอืม
นั่นจะได้กับประชาชน
อันนี้คือตกลงเขาจะ
ชาติบ้านเมืองไม่ผมฝันไป
<laughs> ไม่ใช่
แต่การฝันไปแบบนี้นะ
เออเออเออ
เขาเรียกอะไร เขาห้ามไง
อ่า เขาไปจีบจริงเปล่า
เปล่า เราไม่รู้
เราไม่รู้
เพราะเวลาเขาจีบเนี่ยเขาแอบจีบบางคนเขารับแล้วก็ไม่เอา
เออ เหรอ
ก็คุณดูปีดาคุณปีดีดาวฉาย
คุณปรีดีดาวฉายไปแป๊บเดียวนี่โอ้โหมีอาการทางสุขภาพเลย
ใช่ไหม ตั้งแล้ว ดูอาการแล้วกูตายแน่ถ้าอยู่นะไหม แล้วถ้าดูคุณสมคิดถ้ากลับมาผม
กลับไหม
ไม่รู้ว่าเขาจะกลับหรือไม่
อ๋อ
แต่กลับเนี่ยโอกาสคุณสมคิดเนี่ยคือแกอยู่มานานบริหารไม่ใช่เฉพาะกับคุณ ประยุทธ์นะแกบริหารตั้งแต่คุณ ทักษิณมาแล้ว
ทักษิณอืม
แต่สิ่งเดียวที่คุณสมคิดจะถูกหรือผิดคุณคิดว่าคุณถูกนะแต่ผมคิดว่าผิด ที่บอกว่ารวยช่วยจน
อืม
ใช่ ถ้ารวยเขามีจิตใจดีเขาช่วยจน
อืม
แต่ถ้ารวยนี่เขาคิดจะเขาจะรวยขึ้นอีกเขาไม่ช่วยจนหรอก
เขามาดูดเอาไป
เขามาเอาจากคนจนเพิ่มขึ้นอีกเพราะงั้นฝากด้วยแล้วกัน
อืม ใช่ แล้วพี่ชัดคิดว่าเขาจะเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจไหม
คือเราพูดยากนะเพราะว่าที่ผมเห็นไม่เห็นมีทีมเศรษฐกิจเลย
<laughs> เออใช่
คุณลองมาดิคุณสุพัฒน์พงศ์เป็นทีมเศรษฐกิจอะไรตรงไหนล่ะ
เออเนอะไม่มีบทบาทเลยเนาะ
คือ เขาเรียกว่าวันนี้นะพรรคการเมืองทุกพรรคเลยผมขอวิจารณ์เลยพวกคุณไม่เคยทำอะไรที่เป็น ความคิดที่จะทำถ้าคุณมีอำนาจเนี่ยจะทำอะไรบ้าง
ค่ะ อืมอืม
ใช่ไหมผมถึงบางทีรู้สึกเลยอย่าว่าแต่เลือกนายกเลย
อืม อืม
ใครจะเป็นรัฐมนตรีคลังเสนอมาให้เราดูหน่อย
อืมอืม
เพราะเราจะเห็นเลยถ้าสมคิดมาจะคิดแบบไหน
ว่าทิศทางไปยังไง อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
ถ้าคุณสุพัฒน์พงศ์วันนี้คิดแบบไหน
อืมอืม
ไม่ใช่ไม่ดีนะหลายเรื่องคุณสุพัฒน์พงศ์คิดก็ดีแต่มันไม่มีทีม
อืม ไม่มีทีมเนาะไม่ได้ทำเป็นทีม
ใครจะเป็นคนไปทำงานให้บรรลุคุณนะ
วิสัยทัศน์ก็ไม่มีอืมนะ
ใช่ แล้วที่สำคัญวันนี้การผูกขาดมันเพิ่มขึ้นในรัฐบาลนี้ด้วย
แล้วทำไมมันถึงมีชื่อของทีมคุณสมคิดกลับมาอีกอ่ะหนูไม่เข้าใจข่าวอ่ะ
มันก็มีคนคิดไง
อ๋อมีคนคิด
ว่าถ้าเผื่อคุณสมคิดจะไปตั้งพรรคเนี่ย
อืมอืม
คุณไปตั้งพรรคกับคุณ กลับมาพรรคเดิมโดยมาช่วยท่านนายกเนี่ย
ดีกว่าเหรอ
ดีกว่าไหม
อืมอืมอืม
ใช่ไหม และหลายคนก็คิดว่าโอเคฮะ
แล้วเขาหักกันไปอย่างนั้นน่ะ เขาหักกันขนาดนั้นแล้วเขายังจะเข้าหน้ากันติดอีกเหรอ
คุณ นักการเมืองไม่มียากมันอยู่ที่จะใช้กันหรือเปล่า
อ๋อเหรอคะพี่ อ๋อเหรออืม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 
ก็เราไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือไม่
อ๋อค่ะ
แต่แน่นอนอันนี้ปฏิเสธไม่ได้คุณสมคิดแกรู้กลไก
อ่าฮะ
และแกก็ทำมาแล้ว
ค่ะ
และแกจะบอกว่าคุณสุทิศไม่มีฝีมือไม่ได้นะคุณสมคิดแกมี
อืมเขาก็วางไว้หลายเรื่องเนาะ
หลายเรื่องเอางี้ดีกว่าแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ๆแกคิดถูกแหละต้องทำเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่จึงจะทำให้เราเดินต่อได้เหมือน
อืม
EEC อย่างเงี้ย
อืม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 
เพราะว่าถ้าเผื่อว่า work ดีๆนะมีทีมเศรษฐกิจในกระทรวงต่างประเทศทำงานกันเต็มที่ทุกฝ่ายประสานกัน
อืม
เราก็จะสร้างประเทศเราเตรียมไว้สำหรับเมื่อโควิดมันบรรเทาลงได้
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
นะคะเอาละเอาพักกันอีกทีค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายนะคะจะพาไปสำรวจหน่อยวันนี้นายกลงพื้นที่พูดอะไรเป็นปริศนาธรรมบ้างหรือเปล่านะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรเดี๋ยวกลับมาดูช่วงหน้าค่ะ
เหรอ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ